สวัสดีค่ะครูบุญนะคะครูบุญนะคะทำคลิปดูดวงในหัวข้อทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนะคะคนธาตุไฟช่องครูบุญนะคะคนธาตุไฟก็จะมีราศีเมษนะคะราศีสิงห์และราศีธนูช่องครูบุญจะนับแบบตะวันตกนะคะหรือใครนะคะผูกดวงวันเดือนปีเกิดกับเวลาเกิดเป็นแบบลัคนานะคะก็สามารถดูได้ถ้ารู้สึกว่าตรงมากกว่าใช่มากกว่านะคะทำไมเขาถึงยังไม่ชัดเจนกับคุณสักทีคนธาตุไฟครูบุญขอเช็คพลังงานตัวตนคนธาตุไฟก่อนนะคะว่า ตอนนี้นะคะพวกคุณเป็นอย่างไรตัวตนนะคะ ตัวตนคนธาตุไฟค่ะ ขอพลังงานตัวตนคนธาตุไฟนะคะ สี่ดาบนะคะตัวตนคนธาตุไฟช่วงนี้เบื่อหน่ายนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะหยุดนิ่งนะคะความรักความสัมพันธ์นี้มีการหยุดเคลื่อนไหวหยุดการพูดการคุยการสื่อสารหยุด take action ทุกสิ่งอย่างคุณนะคะมีความรู้สึกแบบ เหงาๆนะคะแล้วก็มีการร้องขออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะสำหรับตัวตนหลักของคุณนะคะสี่ดาบนี้เป็นการแบบนอนรอคอยโชคชะตานอนร้องขออธิษฐานกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะแม้ว่าจะไม่ได้ take action ใดๆไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่ได้เจรจานะคะกับความรักในครั้งนี้นะคะตัวตน แต่คุณแอบส่องแอบมองใครคนนั้นอยู่ตลอดเวลานะคะพลังงานคนธาตุไฟตัวตนคุณคือเด็กถือดาบนะคะแอบมองแอบส่องใครคนนั้นตลอดแม้ว่าคุณจะไม่พูดไม่คุยไม่สื่อสารไม่เจรจานะคะ แล้วตัวตนคนคนนั้นล่ะคะ แล้วตัวตนคนคนนั้นล่ะคะ ตัวตนคนที่คุณมาถามถึงนะคะหรือคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ ตัวตนใครคนนั้นเป็นอย่างไร คนธาตุดินมังกรพฤษภกันตัวตนนะคะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างคนต่างหยุดนิ่งนะคะเพราะอัศวินเหรียญก็เป็นลักษณะของคนที่ take action ช้านะคะพัฒนาความสัมพันธ์ช้านะคะขับเคลื่อนช้าและรู้สึกช้ารักช้าคนคนนี้เป็นคนที่ถือคุณไว้ในความรักความสัมพันธ์นะคะแต่การถือของเขาในครั้งนี้เป็นการถือแบบชิลๆนะคะสบายๆนะคะเนี่ยลักษณะการถือเหรียญของเขาไม่ได้กำแน่นนะคะแปลว่า เขาเนี่ยไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในตัวคุณมากเท่าไหร่นะคะและเขาก็หลับตานะคะหลับตาไม่ได้พูดคุยกับคุณเช่นกันและอาจจะอยู่เงียบๆในช่วงนี้นะคะไม่ได้มองไม่ได้ส่องเหมือนคุณนะคะจะเป็นคุณมากกว่าที่แอบส่องแอบมองใครคนนี้นะคะ เนี่ยเขาเป็นคนที่รักตัวเองมากนะคะผู้หญิง9เหรียญเขาเป็นคนสวยโสดรักตัวเองนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแฮปปี้หลั่นล้านะคะรู้คุณค่าในตัวเองนะคะคนที่คุณเกี่ยวข้อง ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายนะคะลักษณะตัวตนเนี่ยจะเป็นคนที่มั่นใจในตนเองมากนะคะรักตนเองรู้คุณค่าในตนเองเป็นพลังงานคนธาตุดินถ้าเขาไม่ใช่คนธาตุดินเขาเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงมากๆนะคะคนคนนี้ถ้าคุณสงสัยว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณแล้วเขาเจ้าชู้หรือเปล่านะคะเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้เขาเป็นคนที่รักคนยากแล้วก็มีมาตรฐานสูงมากในการที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตสักคนนะคะรักคนยากมาตรฐานสูงแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะไม่ได้ให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆจะว่าห่วงเนื้อห่วงตัวก็ไม่เชิงนะคะคนคนนี้นะคะ ทำไมเขายังไม่ชัดเจนกับคุณ ทำไมนะคะทำไมเขายังไม่ชัดเจนกับคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูคลิปนี้คนคนนั้นก็คือผู้หญิงที่โสดดูดีดูมีความสุขแฮปปี้หลั่นล้ากับชีวิตตัวเองนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณเข้ามาดูคลิปนี้ทำไมเขายังไม่ชัดเจนกับคุณใครคนนี้เขามองความรักว่า จะต้องเป็นความรักที่มั่นคงหนักแน่นจริงจังนะคะแล้วก็ คนในความสัมพันธ์เนี่ยก็จะต้องแบบ ดูเพียบพร้อมในระดับหนึ่งนะคะที่เขามองนะคะแล้วก็ ต่อนะคะคนธาตุไฟทำไมเขาไม่ชัดเจน8ไม้เป็นลักษณะของการพูดคุยสื่อสารเจรจาเขาอาจจะรอคอยการติดต่อสื่อสารเจรจาตกลงกันกับคุณนะคะว่าง่ายๆว่าถ้าคุณนะคะไม่พูดไม่คุยไม่สื่อสารไม่เจรจาต่างคนต่างเงียบๆนะคะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเขารอคอยการตกลงพูดคุยสื่อสารเจรจาถ้าคุณโกรธกันไม่เข้าใจงอนกันก็แน่นอนว่าเขารอคอยการง้อจากคุณนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเขารอคอยให้คุณเนี่ยเข้าไปพูดเข้าไปคุยเข้าไปสื่อสารกับเขานะคะแล้วก็การพูดคุยนี้8ไม้เป็นลักษณะของการตกลงที่ดีนะคะการเป็นการพูดแบบ พูดให้ดีนะคะไม่ใช่พูดให้เสียนะคะที่ครูบุญจะแนะนำคุณนะคะ ทำไมเขาไม่ชัดเจนกับคุณทำไมเขาไม่ชัดเจน หนึ่งดาบ เขาไม่ชัดเจนเพราะเขาก็รอคอยความชัดเจนค่ะหนึ่งดาบก็คือลักษณะของการที่ต้องการคอมมิตเมนต์ต้องการการพูดการแสดงออกการกระทำทุกสิ่งอย่างที่มันชัดเจนเคลียร์ชัดนะคะถ้าจะคบก็คือคบคนเดียวนะคะถ้าจะไปต่อก็คือตัดตัวเลือกออกให้หมดนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะทำไมเขาไม่ชัดเจนกับคุณเพราะคุณเองหรือเปล่าที่ไม่ชัดเจนกับเขานะคะคนธาตุไฟ คนคนนี้เขาเป็นคนชัดเจนในตัวเอง เขามีมาตรฐาน เขาต้องการความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้ มีคอมมิตเมนต์ ชัดเจน เคลียร์ชัด คนเดียว หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณ แล้วก็เขาต้องการคำตอบที่เคลียร์ชัดจัดเต็มจากคุณนะคะ ใครคนนี้ ทำไมเขาไม่ชัดเจนจากคุณ เขารอคอยการแก้ปัญหาจากคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ ทำไมเขาไม่ชัดเจนสักที ราชินีดาบออกมาอีกแล้วนะคะ <laughs> ทำไมเขาไม่ชัดเจน ก็เขาเป็นคนมีมาตรฐานนะคะ คนธาตุลมราศีกุมตุลมิถุน ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็คือเขาเป็นคนมาตรฐานสูง เป็นคนจริงใจ เป็นคนจริงจังกับความรักความสัมพันธ์ คุณจะต้องจริงใจจริงจังเท่านั้นนะคะ เธอถึงจะไปต่อ แต่ถ้าใครคนนั้นเป็นผู้ชายเขามองว่าคุณดูดุนะคะ คุณน่ากลัว คุณน่าเกรงขาม คุณแบบ อาจจะไม่เปิดรับเขาก็ได้นะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้หยุดพักหยุดนิ่งกันไปและคุณตัดจบไปแล้ว เขาค่อนข้างกลัวคุณเกรงใจคุณนะคะ เขาเลยไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนะคะ ทำไมเขาไม่ชัดเจนกับคุณสักที Lover เขามีความรักให้กับคุณนะคะ <laughs> ไม่รู้อะว่าทำไมไม่ชัดเจนแต่มีความรักนะคะ Lover นี้เขาอาจจะเป็นคนราศี ธนูนะคะ แล้วก็มีเลขที่เกี่ยวข้องคือ เลข6เลข8นะคะ คนคนนี้คล้ายๆคนธาตุน้ำเลยนะคะ เขามีความรักนะคะ มีแรงดึงดูดต่อคุณนะคะ คุณดึงดูดเขา เขาดึงดูดคุณนะคะ แม้ว่าจะไม่ติดต่อสื่อสารเจรจาใดๆกันเลยนะคะ แล้วก็ครูบุญมองว่าทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยต่างหลงไหลได้ปลื้มกันนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แม้ว่าจะไม่ชัดเจนก็ตามนะคะ ว้าว 2ถ้วย ทั้งคุณทั้งเขาต่างมีความรักให้กันนะคะ ไม่ว่า คุณจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะเป็นแฟนกันหรือยังแต่ ทั้ง Two of Cups และ Lover เนี่ย เป็นความรักแบบ เป็นเนื้อคู่กันนะคะ พวกคุณเป็นเนื้อคู่เป็นคู่แท้กัน มีความรักให้แก่กันแต่ ไม่พูดไม่สื่อสารนะคะ <laughs> ต่างคนต่างแบบ เก็บความรู้สึกไว้อยู่ในใจนะคะ แต่ก็น่าจะเก็บไม่อยู่นะคะสำหรับคุณกับเขาคนนี้นะคะ ทั้งสองถ้วยทั้ง Lover ความรู้สึกชัดเจนแล้วคุณกับเขา แต่การกระทำคำพูดการแสดงออกยังไม่ชัดเจนนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ ก็คือการแสดงออกด้วยการกระทำที่ชัดเจนกับใครคนนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็รอคอยให้เขาเข้ามาทำความชัดเจนกับคุณด้วยการกระทำที่จับต้องได้นะคะ บทสรุปค่ะ ไพ่ออกมาดีมากนะคะ คนธาตุไฟ เจส ราศีพฤศจิกนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่จบกันไปแล้ว ไม่พูด